วิน ไอ้คนชั่ว ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้จะมาขังฉันไม่ได้นะ ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้ จ้าวิ สบายดีจ้า อืม โอ้ยชีวิตช่วงนี้มีความสุขดีมากเลย อยู่กับวินมาครบปีแล้วนะ อืมเขาเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะ ไม่ใช่เด็กๆอย่างที่พวกเราคิดเลย เธอไม่ต้องห่วงหรอกวินเขาไม่ได้มาปอกลอกฉันหรอก ฉันก็ไม่ได้ให้อะไรเขานะ ใช่ แล้วเขาก็ไม่เคยขอด้วย <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกขอบใจมาก ฉันมีความสุขดี อุ๊ยวินมาพอดีแค่นี้ก่อนนะ กลับมาแล้วเหรอวิน
กลับมาแล้วครับ
ไปไหนมาเนี่ย
ก็ไปซื้อของ
แล้วซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ยวิน
ซื้อของมาให้เมย์ไง
วินนี่น่ารักจริงๆเลย
ก็วินรักเมย์ไง
อื ม เดี๋ยวเถอะทำเป็นปากดี เมย์แก่กว่าวินตั้งยี่สิบสามสิบปีเลยนะ ถ้าวินไปเจออ้อๆอ่ะ วินก็จะทิ้งเมย์ไปใช่ไหมล่ะ
แหมไม่มีหรอก วินก็รักเมย์คนเดียวนั่นแหละ งั้นเดี๋ยววินไปเก็บผ้าปูที่นอนให้ก่อนนะ
นี่วิน เลิกทำให้เมย์ได้แล้ว เมย์บอกจะจ้างแม่บ้านนะวินก็ไม่เอา แล้วเนี่ยให้แม่บ้านมาแค่อาทิตย์ละวันน่ะ มันจะพอได้ยังไง เมย์ไม่อยากให้วินเหนื่อยนะ แล้วเนี่ย เมย์มีเรื่องจะบอก
ว่าไงอะ
พอดีอ่ะ มีคนเข้ามาสมัครทำงานเป็นแม่บ้าน เมย์ก็เลยรับเขาไว้ หน่วยก้านดีฉลาด
ก็วินบอกแล้วไงว่าไม่ต้องจ้าง เรื่องแค่นี้วินทำได้นะเมย์
อ่ะนั่นไงมาพอดีเลย
ค่ะคุณเมย์
นี่ดาจาวิน เมย์เพิ่งรับมาเป็นแม่บ้านของเราวันนี้เอง
สวัสดีค่ะ
เนี่ยนะแม่บ้าน
อืม
คือวินบอกแล้วใช่ไหมว่าวินไม่เอาแม่บ้านอะ
วินวินจะได้ไม่ต้องทำไง แล้วแม่บ้านน่ะที่เราจ้างมาแค่อาทิตย์ละวันมันไม่พอหรอกเราก็จ้างแม่บ้านน่ะไว้ในบ้านเราเลยเมย์มีเงินจ่ายนะ
แล้วดูสิเมย์ดูแต่งตัวสิไม่เหมาะที่จะเป็นแม่บ้านสักนิดเลย
วินก็อย่าไปคิดมากเลย แค่เขาเป็นแม่บ้านเขาทำงานบ้านให้เราเรื่องส่วนตัวของเขาอ่ะเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา อืมเอาอย่างนี้ละกันดาจ้าต่อไปเนี้ยดาก็แต่งตัวให้มิดชิดนิดนึงเพราะว่าวินแฟนพี่อ่ะเขาไม่ชอบเข้าใจไหม
ได้ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
อ่ะ แล้วแต่เมย์แล้วกัน แต่วินไม่โอเคนะ
เอานาวินเอานาวินจะได้ไม่เหนื่อยเมย์ก็ไม่เหนื่อยด้วยเราจะได้มีเวลาทำอย่างอื่นเยอะแยะเลยไง เมย์หิวแล้ววิน
งั้นไปกินข้าวกัน
อืมป่ะป่ะป่ะ
งั้นเดี๋ยวดาไปช่วยจัดจานนะคะ
โอเคจ้ะป่ะ อืม เดี๋ยวอาหารมาแล้วค่ะวิน
แหม เมย์นี่รู้ใจเหมือนเดิมเลยนะ
ขออนุญาตค่ะ เบรคฟาสต์ตอนเช้าค่ะ
อืมน่ากินเชียว
นี่เธอเป็นแม่บ้านยังไงเนี่ย ใครเขาเอาผลไม้ใส่ในจานข้าวแบบนี้ ใช้ไม่ได้เลยนะ
วินใจเย็น
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวคราวหลังจะปรับปรุงนะคะ
แล้วไข่ดาวเนี่ย ปกติคุณเมย์เขากินแบบสุก
ๆวิน
นี่เมย์ไม่ได้บอกเหรอ
ไม่เป็นไรดาเขาคงลืมอ่ะวินไม่เอานะไม่เอานะ ดาไปทำอะไรก็ไปทำเถอะจ้าไป
ขอโทษนะคะ
จ้าจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร วินไม่เอานะ ดาเขามาเป็นแม่บ้านให้เรานะทำไมต้องไปดุเขาด้วย
ตวินบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่เอาแม่บ้านอ่ะ
วินก็เมย์อยากให้วินสบายไงคะ น่านะวิน กินเถอะกินเถอะ
ดา นี่เธอรีดเสื้อยังไงเนี่ยทำไมมันยากแบบนี้
อะไรอะวิน
เห็นไหมเมย์วินบอกแล้วใช่ไหมถ้าแม่บ้านทำงานไม่เป็นไม่ต้องเอามา
วินใจเย็นๆก่อนได้ไหม
รีดเสื้อยังยับเลยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นวินดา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 ไปรีดใหม่ปะ รีดให้เรียบกว่านี้นะ
ค่ะ ได้ค่ะ สักครู่นะคะ ขอโทษค่ะ
วินไม่เอานะ ตั้งแต่ดามาเนี่ยเมย์สบายขึ้นเยอะเลยนะ นะนะนะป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 ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงมานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่มา เดี๋ยวรอดารีดผ้าเสร็จแล้วค่อยว่ากันอะ ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนนะ
อุ๊ย ดาตีวินทำไมเนี่ย
แหมตอนคุณนายอยู่อ่ะ โขกสับซะ ไม่เกรงใจเลยนะ
แหมก็ต้องอย่างเงี้ยแหละถ้าไม่งั้นเดี๋ยวคนนั้นก็จับได้หรอก แต่ว่า วินก็ มีแผนดีนะที่ให้ ดามาสมัครงานที่เนี่ยเราจะได้อยู่ด้วยกันไง
แล้วเมื่อไหร่อ่ะที่เราจะได้อยู่บ้านนี้กันสองคน
ก็ต้องใช้เวลาสักหน่อยอ่ะ ต้องรอให้มันยกสมบัติให้หมดก่อน เดี๋ยวเราก็จะได้อยู่กันแบบสบายไง
สัญญานะ
สัญญา
งั้นเอางี้ ตอนเนี้ยดาหิวแล้วอะ ไปทำกับข้าวให้ดากินหน่อยนะ
เหลือเวลาตั้งหลายชั่วโมงเนี่ย จะรีบกินไปไหนล่ะ
ดา ดาจ๊ะ
ค่ะคุณเมย์
นี่จ้ะฉันซื้อของมาฝาก
ขอบคุณนะคะ
นี่ที่จอดรถซื้อ ก็คือซื้อให้แม่บ้านเหรอ
อืม ไม่เป็นไรนะวิน เราอะอยู่บ้านหลังเดียวกัน เห็นอะไรน่ากินก็ซื้อฝากกันไม่เห็นเสียหายเลย
ที่หลังอย่าทำแบบนี้อีกนะเมย์
ไม่เอาหนาวินนะ ไป เข้าห้องกันดีกว่า
ขอบคุณนะคะคุณเมย์
จ้า
ก็ยังไม่ใช่
วิน ทำอะไรอยู่หรอ
ก็ปลอมลายเซ็นดีแก่นั่นไง
ปลอมทำไมอ่ะ
ก็ต้องปลอมสิก็นี่ว่าอยากได้สมบัติมันอะ แต่บินปลอมเท่าไหร่ก็ยังปลอมไม่ได้สักทีเลยเนี่ยจนเบื่อแล้วเนี่ย
วินก็ใจเย็นๆสิ มันไม่ได้ปลอมกันง่ายๆซะหน่อย
ถ้าปลอมได้นะ วินจะไปทำธุรกรรมให้มันทุกอย่างเลย แล้ววินก็จะยอกยอกทรัพย์เป็นของตัวเองให้หมด เราจะได้สบายไง แต่ว่า ปกติมันไม่ออกไปข้างนอกนี่ แต่วันนี้มันออก เดี๋ยวค่อยปลอมแล้วกัน ไปหาอะไรทำดีกว่า
เฮ้ยเสียเวลาวิ่งนะวิน ยกเลิกเฉยเลย ไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ย นี่วินปลอมลายเซ็นเราเหรอเนี่ย วิน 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 นี่แกสองคนมาทำอะไรกันบนเตียงฉันเนี่ยฮะ
เออเมธวินอธิบายได้นะ
อธิบายเหรอ เห็นอยู่คาหนังคาเขาเนี่ยอธิบายเหรอ แหมทำมันเกลียดมันที่แท้ก็แอบมากินกับมันเนี่ยนะ
แอบกินเหรอ ไม่ใช่แอบ ฉันกินกันมานานละรู้ไว้ด้วยนะ
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า แกแย่งผัวฉันไง
ฉันอยู่กับแกมาเป็นปีๆฉันไม่เคยรู้เลยว่าแกมีเมียอยู่แล้วเนี่ย
ก็รู้ไว้ซะสิฉันได้อยู่กับวินมาก่อนแกอีก
แล้วแกมาหลอกฉันทำไม แกมาอยู่กับฉันทำไมฮะวิน
ก็ฉันอยากได้สมบัติแกไอ้แก ถ้าแกไม่อยากเจ็บตัว ก็เซ็นยกสมบัติให้ฉันซะ
อย่าหวังเลย ว่าฉันจะยกสมบัติให้พวกแก ออกไปจากบ้านฉันเลยนะไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ
อยากเจ็บตัวหรือไง
โอ๊ย
เซ็นซะถ้าไม่อยากเจ็บตัว
เซ็นสี่แก่ นั่งบื้ออยู่ทำไม
ฉันไม่เซ็น ฉันไม่มีทางยกสมบัติของฉันน่ะให้พวกคนขี้โกงอย่างพวกแกหรอก และฉันก็จะไปแจ้งความด้วย
ไม่เซ็นใช่ไหม
ไม่เซ็น
ได้ ฉันจะทำให้แกเซ็นให้ได้มันนี่
ปล่อยฉันไปนะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้จะมาขังฉันไม่ได้นะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
กินซะ กินแค่นี้แหละ ถ้าอยากกินมากกว่านี้ ก็เซ็นซะ
ไอ้คนชั่ว ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้จะมาขังฉันไม่ได้นะ ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้ วิน วิน วิน
มีอะไร จะยอมเซ็นให้แล้วเหรอ
เมย์มาคิดดูแล้วอ่ะ สมบัติพวกเนี้ย มันก็เป็นแค่ของนอกกาย จริงๆแล้วอ่ะ เมย์รักวินมาก มากจนที่จะเซ็นทุกอย่างให้วินก็ได้นะ วินไม่ต้องขังเมย์แล้ว เดี๋ยวเมย์จะเซ็นให้ แต่ก่อนที่เมย์จะเซ็นน่ะ เมย์อะ กินไม่อิ่มเลยมาหลายมื้อแล้ว วินให้เมย์กินอิ่มๆสักมื้อหนึ่งได้ไหม ก่อนที่เมย์จะออกจากบ้านนี้ไป
อืม ได้
ขอบคุณนะวิน
ออกมาสิ
เฮ้ย ปล่อยมันออกมาทำไมอ่ะ เดี๋ยวมันก็หนีหรอก
เอาหน้า ก็เมย์เขายอมเซ็นให้แล้วอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ก็เมย์เขาไม่ได้กินอะไรดีๆมาหลายวันแล้วอ่ะ เขาก็เลยอาสาทำอาหารให้อ่ะ นั่งก่อน
นั่งทำไม ไม่เห็นเหรอว่าน้ำไม่มีสักแก้วอ่ะ ไปเอามาดิ จริงๆพูดให้มันง่ายๆยอมเสียตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องโดนขังแล้วปะ
จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าวินอ่ะ พูดกับฉันดีๆ ฉันก็อาจจะแบ่งสมบัติให้สักหน่อยก็ได้นะ เพราะที่จริงแล้วอ่ะ ฉันก็ไม่ได้รังเกียจวินสักเท่าไหร่นักหรอก
นี่ทำไมรู้สึกมึนอย่างเงี้ย
นี่แกทำอะไรอะเมย์
แต่นี่ วินกลับร่วมมือกับมัน มาทำร้ายฉัน ช่วยไม่ได้นะ พวกแกมันร้ายกับฉันก่อนนะ รักกันมากใช่ไหม ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าเชือกเส้นเนี้ย มันจะยังทำให้พวกแก ยังรักกันดีอยู่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้
โอ้ยอย่าขยับดิดา
มันโอ๊ย มันเจ็บนะ
ก็เจ็บเหมือนกันเนี่ย
แล้วอะไรเนี่ย
อีแก่แน่เลย
ก็บอกแล้วไงเห็นไหมเสียงอแล้วเนี่ยบอกว่ามันปล่อย
แกมาปล่อยนะเว้ย โอ๊ยดาเบาๆดี
โอ๊ย โอ๊ยแกไม่
เป็นไงล่ะ รสชาติของการถูกขัง สบายดีกันไหม
ปล่อย
ปล่อยเหรอทำไมฉันต้องปล่อยด้วย ที่ตอนพวกแกขังฉันน่ะ พวกแกเคยคิดจะปล่อยใช่ไหม คนเลวอย่างพวกแกมันต้องเจอแบบนี้อ้อ อีกอย่างอ่ะ รักกันมากใช่ไหม รักกันมาก ก็อยู่ตัวติดกันอย่างนี้แหละ
เฮ้ยปล่อยนะเว้ย
โอ๊ยอีแก
โอ้ยอย่าขยับดาเจ็บ โอ้ย
ฉันไม่เจ็บหรือไงเพราะความโง่ของแกแท้ๆเลยอีวิน วิน ดาหนาวอ่ะ ขอผ้าห่มหน่อยดิ
โอ้โหหนาวอะไรร้อนจะตายห่าอยู่แล้ว
ก็ฉันหนาวอ่ะ
ก็มันเอาขึ้นไม่ได้เนี่ยก็มือติดกันเนี่ย
แล้วขยับ ขยับไปหน่อยได้ปะ
โอ้ ยดาจะบ่นเยอะได้ไหม
โอ้ยก็มันเจ็บแขนน่ะ
ก็เจ็บเหมือนกันทั้งคู่นี่แหละ
ก็ขยับไปหน่อยสิ
ก็อดทนหน่อยสิจะบ่นอะไรนักหนาเรา
โอ๊ย โอ๊ย
รำคาญจริงเลย
โอ๊ยนอนไม่สบายเลยอะ
ก็อดทนนอนไปสิดาจะบ่นอะไร
แล้วจะต้องทนถึงเมื่อไหร่ล่ะ
อย่าขยับเยอะดิ
โอ๊ยปวดฉี่อะ เรียกมันมาเปิดดิ
อีแก เอ้ยเปิดประตูให้หน่อยปวดฉี่เว้ย
อีเม อยากเข้าห้องน้ำอ่ะ
มีขาก็เดินมาสิ
ก็แกะให้ก่อนแม้แล้วจะเดินยังไงอ่ะ
จะเข้าห้องน้ำไหม จะเข้าก็เดินมา
โอ้ยน่าจะไปยังไงอ่ะ
ด่าอย่าอย่าขยับเยอะ
ก็ถ้าไม่ขยับจะเดินได้ยังไงล่ะวิน
ค่อยๆสิ
นี่มันเล่นอะไรเนี่ยฮะแล้ว มันไม่ปล่อยเราแบบนี้เราจะฉี่ยังไงอ่ะ
จะไปรู้ก็เรียกมันมาแก้สิ
แกก็เรียกสิ
อีแก่เว้ยมาแก้มาหน่อยเว้ย
อีแม่ แล้วแบบนี้จะฉี่ยังไงจะถอดยังไงล่ะโอ๊ย โอ๊ยปวดฉี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นนะ ดา
โอ๊ย
อย่าขยับเยอะดิ
ก็มันปวดฉี่อ่ะ
เฮ้ยมาแก้มาหน่อยเว้ย
อีแม่ ปวดฉี่ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยดา ดาอย่าบอกดา
โอ๊ยก็มันปวดอะ
ทุเรศ แล้วฉีดอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ก็ปล่อยให้มันฉี่ไปเลยก็มันปวดฉี่แล้วมันแก้ไม่ได้ก็ต้องทำแบบนี้แหละ
ดามันเปียกหมดแล้วเนี่ย
อย่าเรื่องเยอะนะ เพราะแกนั่นแหละเลยต้องเป็นแบบเนี้ย หิวอ่ะ
ปวดท้องไปหมดเลย
อุ๊ย กลิ่นแรงมากเลย นี่รักกันมาก จนทนดมกลิ่นฉี่ได้ด้วยเนาะ <laughs> อ่ะ แล้วนี่ข้าว แบ่งกันกิน ช้อนคงไม่ต้องนะ เพราะว่ายังไงแล้ว มือก็ใช้การไม่ได้อยู่แล้วนี่
ฉันขอกินก่อน
เอ้ยขอกินก่อน
ฉันขอกินก่อน
เฮ้ยอย่าดิ
ฉันเป็นผู้หญิงนะ
ไม่เกี่ยวเว้ย
โอ๊ยไอ้วิน
ดาอยู่เฉยๆ
ฉันจะกินไอ้วิน โอ๊ยอีเม
อย่าดึงดิ
อีเมมาเอามันไปเลยกูไม่เอาแล้วเอามันไป
เออไม่เอาเหมือนกันเว้ยถอดเดี๋ยวนี้
โอ๊ย อีเม เอามันไป กูไม่เอาแล้ว
มาแก้มาเดี๋ยวแล้ว
เอามันออกไปเลย มึงรักมันไม่ใช่หรอ มึงแก้มันแล้วเอามันออกไป
นี่ แต่ที่ฉันรู้มานะ เธอสองคนไม่ใช่หรอ เป็นคนวางแผนอยากได้สมบัติฉันน่ะ
มันไม่ใช่แผนของฉันนะมันเป็นแผนของไอวินทั้งหมดเลยมันอะอยากได้สมบัติแกแล้วมันก็ปลอมลายเซ็นมันจะไปทำธุรกรรมเองมันไม่เกี่ยวกับฉันเลยนะฉันไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับมันเลย
อ้าว แล้วที่แกสองคนน่ะร่วมมือกันจับขังฉันล่ะ
มันขังเองเป็นความคิดของมันไม่ใช่ความคิดของฉัน
ดานั่นแหละสั่งต้องพูดเลย
ก็ไม่ได้สั่งเว้ยมึงนั่นแหละทำเอง
มึงอะสั่ง
เว้ย
คุณตำรวจคะ ได้ยินคำรับสารภาพของผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เฮ้ย
เชิญคุณตำรวจมาที่บ้านดิฉันได้เลยค่ะ ค่ะ ดิฉันรอที่บ้านนะคะ
หนีดิว่าดารอแล้ว
จะหนียังไงแล้ว
เชิญแกสองคน ไปรักกัน ไปเสวยสุขกันในคุกแล้วกัน
อีแม่
โถ่เว้ย แย่แล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
ไป
แม่ไปแล้วเว้ย